ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมือนี้แอดกสิโทรสัมภาษณ์เอาโค้งสุดท้ายของพ่อเซียนเต่าสารคามเนาะค่ะว่าจากชุดเต็มแล้วที่พ่อให้มาเป็นต่องวดเนาะค่ะแอดก็จะโทรสัมภาษณ์เอาโค้งสุดท้ายว่า พ่อเซียนเต่าสารคามนี่สิตัด เหลือกี่หางกี่คู่นะคะพี่น้องค่ะก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังจากพ่อเซียนเต่าสารคามแล้วค่ะพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะช่วงนี้แอดก็บ่ค่อยสบายเนาะค่ะพี่น้องก็บ่ได้ออกไปหาคลิปมาฝากตอนพี่น้องเต็มที่เนาะค่ะก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะให้แอดหายดีๆก่อนเนาะค่ะแอดก็สิไปตามแนวทางว่าไกลว่าไกลเนาะค่ะแอดก็สิเอามาลงให้พี่น้องได้รับชมกันต่อไปเนาะค่ะช่วงนี้แอดก็ ขอโทษขออภัยเนาะค่ะแอดก็บ่สบายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังจากพ่อเซียนเต่าพร้อมๆกันเลยค่ะ พ่อหวัดดีจ้า
เออหวัดดีแม่คล้อง
จ้า มาโทรเอาแนวทางอัน
บอกว่า
ฝากพี่น้อง FC เหรอพ่อ
เออ
จ้า
ก็ยังว่าฝันนั่น เสียงเด็กมือวันพระนั่นล่ะ ฝันว่าเขา
จ้า
เอาบังขลามมาให้สามบังแม่คล้อง
โอ้ บังข้าวหลามบ่พ่อ
เออเขาเอาบังขลามมาให้สามบังเขาเอาปอกเปียกกันนั้นมันออกดีๆเป็นบังซ้ำบตีเนี่ยเรามาให้สามบังแม่เขาปอกมาให้กินพร้อมแม่
จ้า
แต่ว่าสิตีเป็นหยังไงแต่ว่าคิดว่าเนี่ยเขาอะไรอยู่หัน
เลขเขาแล้วล่ะพ่อมันเป็นบังข้าวหลามอยู่ในบังข้าวหลามเนาะ
เออพอว่าบ่03กับ08อยู่หันละ
จ้า จ้าแม่นอยู่พ่อ
เออ คันมาหลักเจ็ดก็สิมี73 83นี่ล่ะแม่พ้อง
จ้า
มันเพราะว่าถือแค่ละงวดนี้
เขาแท้แล้วเนาะพ่อกินอยู่ในบังข้าวหลามแล้ว
เออเขาว่ามันถือแค่ละฝันได้ฝันตอนนั้นแหละแม่คล้องห้วยหูเมียกันมากูฝันตัวนี่แต่ดอก
จ้า
ก็จังว่าห้วยเพราะมันสิเข้าแล้วบ่เรียกกันดอก
<laughs>
แต่ว่าซุ่มพ่อนี่ไหนก็
ค่ะ
บ่มี03 04 08ติแม่คล้องกันบ่
จ้าแม่นอยู่พ่อ
เออแล้วก็มีตัวใดอีกละ7 73อีกแม่นบ่
จ้ามี73นั่นล่ะพ่อ
73 75เนาะมีบ่
ค่ะ มีอยู่พ่อ มีอัน
เออนั่นล่ะ ว่ามันได้เข้าอยู่ในหันล่ะซุ่มเสียนอัดฉีดไปให้ละหาหกหางนั่นน่ะแม่ฟ้อง
จ้า ที่เน้นๆเนี่ยแหละเนาะอันจากพ่อที่ว่าพ่อได้ตัดชุดบ่จ้าหรือว่าชุดเต็มเลยพ่อ
นั่นแหละ
ได้เน้นได้ตัดตัวเน้นตัว เด่นไปพ่อเนี่ย
ตัวเด่นก็อยู่นั่นละ6ตัวมันบ่แม่คล้อง
จ้ามี04แม่นบ่พ่อ
04 03
ค่ะ
แล้วก็08แม่นบ่
จ้าอันนี้ชุดตัดเนาะพ่อเนาะชุดตัวเด่นเนาะ
แล้วก็มี73 83แม่นบ่อยู่หั่น
จ้า
แล้วก็ตัวใดอีกแม่คล้องที่ว่านี่ไงนั่น
มีอันนี้จ้าพ่อ มี04 03 08 68 73
นั่นละ
83นี่ล่ะพ่อ
68 58นั่นบ่แม่คล้อง
อัน5 5 8มีแต่68จ้ะ58พ่อบ่ได้เน้นไหมคะ
บ่ก็จังว่า58ก็มีแม่นบ่
จ้ามีมันมีชุดเต็มเนาะพ่อมี04 03 08 02เนาะ68 58 60 50 51 73 56แล้วก็83ล่ะพ่อ
นั่นละแม่คล้องถืออยู่ในหันละแต่ว่าโตมักมันน่ะคือ668นี่คือว่าสิเป็นบนนั่นแหละแม่คล้องสิว่าให้3ตัวบ่608แม่นบ่
จ้า ค่ะแม่นอยู่ค่ะ นี่ตัวเน้นเลยเนาะพ่อเนาะ608นี่เนาะ
นั่นแหละแม่คล้องมันก็มี8ที่08แม่นบ่
60 จ้า ที่ว่าตัวพ่อมักที่สุดนี่ตัวใดเนาะพ่อ
พอมาก็คืออัน นี่ล่ะมี03กับ73แล้วก็08นี่ล่ะ
จ้า สามตัวนี่คือ608พ่อมักที่สุดแม่นบ่จ้า
608นี่ล่ะ
608นี่มักที่สุดเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าเลข2ตัวที่ว่าตัดได้คือ668กับ60น่ะแม่นบ่
จ้ามี68ที่ว่าพ่อได้วงให้นี่คือ68แม่นบ่
นั่นล่ะแม่ฟ้อง
จ้า
นี่ละ3 73หมู่นั่นกับแม่น73ก็ซื้อรถ03หมู่นั่น6 68ก็คือสิเป็นบนนั่นล่ะ68นั่นน่ะ
ค่ะ68เป็นบนเนาะพ่อเนาะ
68
68นี่เน้นบนเลยแม่นบ่พ่อ
7กับ731
ค่ะ กับอัน 73แม่นบ่ที่ว่าตัวพ่อเน้นพ่อ
แต่ว่า นี่ก็ซื้อล่างซื้อบนแม่น้ำมาละ
จ้า
นั่นล่ะ
ตัวเน้นเนาะพ่อเนาะ
ตัวเน้นมันนั่นล่ะเนี่ย
ตัวเน้นมันมี608แล้วก็68แล้วก็73แม่นบ่พ่อที่เน้นๆเนี่ย
นั่นล่ะแม่คล้อง
จ้า ตัวเน้นเนาะ ค่ะ
คือว่าพอมักกันละกะเบิ่งเอารถอยู่ในหันละ
ค่ะนี่ชุดเต็มเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเอาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำพ่อชุดเต็มพ่อ
ชุดเต็มมาละตัวที่พอวงให้ละซื้ออยู่หันละ
จ้ะ ค่ะ นี่ชุดเต็มเนาะค่ะพี่น้องที่พ่อได้วงให้ต่องวดเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอเอาไว้เนาะค่ะแล้วก็นี่ก็เป็นตัวนี่เนาะค่ะที่พ่อได้เน้นเนาะค่ะพี่น้อง608แล้วก็6873เนาะค่ะพี่น้องนี่ชุดเต็มเด้อค่ะพี่น้องมักตัวใดก็ เอาไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เนาะพ่อเนาะพ่อฝันว่าอีหยังแน่จ้ะเล่าให้ฟังอีกจักรอบแน่พ่อ
ก็ฝันว่าเขาเอาบังข้าวหลามมาให้พอกินเท่านั้นล่ะเขาปอกมาอย่างดีปอกกัน หมองเขาเผามันใหม่ๆออกมันว่าล่ะเขากระทากออก
ค่ะ
เดี๋ยวเขาก็เอาไม้พอบังเขาบนดินนี่ละเอาไม้สามบัง
ค่ะ
ก็สีกออกกินนั่นละ
ค่ะ
นั่นละ ก็ฝันได้เท่านั้นละแม่ฟ้อง
จ้ะ แต่พี่อ่อนพ่อมักที่สุดนี่ตัวใดเนาะค่ะ
พอมากับที่ก็คือมี03มี68กับมี73มาละที่พอมากันนะ
โอ้ที่พ่อมักเนาะมี03เนาะพ่อเนาะ
กับ58 58คันมากก็คือมาบนอีกละตัวหนึ่ง 58 68นี่ละ
จ้ะ 03เนาะ08เนาะที่พ่อมักเนาะ
นั่นละ
จ้ะ
68ตัวหนึ่งก็73นั่นละ
จ้ะ03มี68 73 03แล้วก็08ที่พ่อมักเนาะพ่อเนาะ
นั่นละ
ค่ะ กะสิเขาแล้วล่ะพ่อกินว่าได้ข้าวหลามข้าวบังไงนะ
ก็ยังว่าได้เขาล้างเขามาให้จับบังอะไรเนี่ยฟ้อง
ค่ะ เขาแล้วล่ะพ่อ
ก็คือว่า เลขมันเขาอยู่หันละ
จ้า
ฝันดีอยู่ละฝันจัง
ฝันดีอยู่ดอกพ่อ
นั่นละบอก FC น้ำรถ
ค่ะ FC ก็สิได้ยินแล้วล่ะเนาะพ่อเนาะพ่อเล่าความฝันให้ฟังแล้ว
มัก เท่านั้นละบอก FC รถ
ค่ะ
คือจะบอกงวดนี่
ค่ะพ่อ
บ่หลุดดอกงวดนี่
<laughs> ข่าวแท้แล้วเนาะพ่อเนาะสิมีโค้งสุดท้ายอีกบ่ล่ะพ่อนี่ให้จังไดใจฝะบ่ FC
ว่างันพอก็บ่เอาใส่ซื้อนี่ละ94มันมีอยู่มันมีแต่95 96 97เป็นบ่ล่ะ
ค่ะนี่เอาชุดเต็มให้พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งพร้อมละพ่อนี่ลูกเอามาลงเอามาให้พี่น้อง FC เบิ่งอีกอยู่จ้ะนี่
นั่นล่ะแม่ฟ้องบอก FC รถมักกะ
จ้า จ้านี่ก็เป็นชุดเต็ม
ใส่รถที่วงให้นั่นล่ะ
ค่ะ
ตัวใดบ่มักกะซื้อเบิ่งไว้พอได้ทุนคืน
ค่ะซื้อจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้
ถ้ามันออกของวงเนาะ
<laughs> จ้ะพ่อ
ลางเที่ยก็มักถือได้ลางเที่ยก็มักบ่ถือก็มีได้มักตัวบ่ลงก็มี
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะความฝันเนาะพ่อเนาะว่าหวยมันก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละก็แนวทางเนาะค่ะพ่อ
ธรรมดาล่ะแม่ป้อง
จ้ะเป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ค่ะเป็นแนวทางฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะเดี๋ยวลูกสิทวนอันนี้อีกเนาะค่ะพ่อค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้เป็นชุดเต็มเนาะค่ะชุดเต็มของพ่อเต้าสารคามเนาะค่ะบนล่างเนาะค่ะลักเนาะค่ะที่ชุดเต็มเนาะค่ะมี4มี5มี6มี7แล้วก็ แถวที่2เนาะค่ะมี8มี9มี0มี1เนาะค่ะ บนล่างไม่มาด้วยกันคือ2กับ3เนาะค่ะ
แม่นแม่ครับ
วิ่ง ค่ะวิ่ง0บนล่างเนาะค่ะพ่อ
ครับ
ค่ะจับคู่ชุดเต็มเนาะค่ะ04 03 08 02 68 58 60 50แล้วก็51 73 56แล้วก็83เนาะค่ะชุด3ตัวนะคะมี0มี903 904 608แล้วก็773ที่เน้นเนาะค่ะมี04 03 08 68เนาะค่ะแล้วก็มา50แล้วก็73 83เนาะค่ะ3ตัวที่พ่อได้เน้นให้เนาะค่ะมี904แล้วก็608เนาะค่ะนี่เนาะค่ะที่ว่าชุดเน้นมือนี้เนาะค่ะที่พ่อได้ เน้นให้เนาะค่ะก็มี608เนาะค่ะบนล่างเนาะค่ะก็มี68 73 03 08เนาะค่ะหรือพี่น้องจะมักชุดเต็มเนาะค่ะพี่น้องก็ สามารถจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้ได้เนาะค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณพ่อหลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะพ่อ
ครับผม
ค่ะก็ขอให้คุณพ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะร่ำๆรวยๆเด้อค่ะพ่อ
ครับให้โชคให้มาเด้อแม่คล้องเด้องวดนี้
ค่ะพ่อค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะเนาะค่ะพี่น้องก็ได้รับชมรับฟังจากพ่อเซียนเต้าสารคามแล้วเนาะค่ะที่ก็ได้ให้ชุดเน้นเนาะค่ะที่พ่อเพิ่นมักเนาะค่ะพี่น้องค่ะหรือว่าชุดเต็มเนาะค่ะพี่น้องบ่มักตัวที่พ่อ เน้นเนาะค่ะก็สามารถจัดในชุดเต็มได้เนาะค่ะจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้ผู้ละใบสองใบเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง FC ที่ท่านใดเข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะแอดกัสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ